สบายดีโฮทุกคนคลิปวิดีโอนี้มื้อนี้ลูกสะใภ้กับแม่ย่าเตรียมโตพากันออกนอกบ้านอีกแล้ว อยู่นำแม่ย่านี่มีแต่กิจกรรมเฮ็ดบ่ค่อยแบบว่าได้อยู่ซื่อๆปานใดเดะตั้งแต่รู้จักกันกับแม่ย่ามานี่เด้อข้อยบ่ค่อยเห็นเลาแบบว่านั่งๆนอนๆอยู่เรือนจักเทื่อเลานี่ต้องได้ออกบ้านตลอดออกคุมื้อคุมื้อมื้อละสองเทื่อพู้นเดะเลาน่ะบ่ย่างตอนเช้าหรือว่าก็ย่างตอนแลงหั้นนะมื้อนี้ก็พากันออกนอกบ้านตั้งแต่เช้าเลย มาฮอดอยู่ในตัวเมือง Stuttgart เนาะก็ประมาณเก้าโมงเช้าพากันมาหาย่างเลาะเล่นแล้วก็ซื้อของไปนำหั้นแหละ มาซื้อของก็พากันมาแต่เช้าโพด บางห้างมันก็ยังบ่ทันได้เปิดเนาะ บางร้านเพิ่นก็เปิดก็ประมาณเกือบๆสิบโมงหั้นนะ โอ้ยเฮ็ดหยังกับผู้เฒ่านี่ต้องเฮ็ดแต่เช้าเดะ แม่ย่าข้อยนี่เลาแบบว่าก็ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวแล้วหั้นนะ มื้อนี้ก็อั่นสิพาเลาแบบมาซื้อพวกสมุนไพรไปนำ แล้วข้อยก็มาซื้ออั่นของอยู่ของกินบ้านเราหั้นล่ะ ปกติข้อยก็บ่ค่อยอั่นเข้ามาในเมืองมาซื้อของอิหยังแบบนี้เดะ เพราะว่าข้อยก็อั่นซื้ออยู่ใกล้ๆแถวบ้านของข้อยหั้นนะ โอ้ยบ่ค่อยได้ซื้ออั่นหัวสิไคร้ปานใดทุกคนเอ้ย ปกติเราก็เอามาแต่บ้านเราเนาะ อั่นแช่ช่องฟรีซไว้หั้นนะ มาเบิ่งหัวสิไคร้ป๊าดสามหัวน่ะ เกือบอั่นคิดเป็นเงินบาทเนาะก็ประมาณเกือบๆเก้าสิบบาทพู้นล่ะ โอ้ป๊าดข้อยว่าอิหยังมาแพงเอาแท้เอาว่าแท้ข้อยมีอั่นแช่แข็งแต่ว่าแม่ย่าข้อยเลาอยากกินอั่นอั่นสดๆหั้นนะ มื้อนี้ก็เลยพาเลามาซื้อมื้อนี้ก็ได้ แล้วก็ซื้อพวกเครื่องเทศอิหยังให้เลาเนาะ ซื้ออิหยังเสร็จแล้วเนาะข้อยก็อั่นไปลักจ่ายเงินก่อน คันบ่มาลักจ่ายบัดนี้คันซั้นเลาก็สิจ่ายเดะนี่ก็สิเถียงกันอยู่บ่อนจ่ายเงินหั้นแหละ เจ้าจ่ายข้อยจ่ายอยู่หั้นล่ะ หั้นล่ะซื้อของเสร็จแล้วบัดนี้ก็สิพาเลานั่งรถไฟไปร้านขายเนื้อมื้อนี้นะ มื้อนี้ข้อยบอกแม่ย่าว่าเจ้าน่ะนำก้นข้อยเด้อข้อยว่าน่ะข้อยสิพาเจ้าไปเอง อืม เพราะว่าอั่นรอบที่แล้วเนาะพากันมาหั้นนะก็พากันแบบโอ้ยแนวย่างงมกันอยู่เพราะว่าเราบ่รู้ร้านมันหั้นนะ มามื้อนี้ข้อยก็เลยบอกเลาว่าย่าอั่นไหนๆก็ได้มาทั้งทีแล้วอยากได้อิหยังก็ซื้อเอาโลดเด้อซื้อเอาหลายๆโลดบ่ต้องแบบว่ามาหลายเทื่อหั้นนะเราออกนอกบ้านเนาะบางเทื่อมันก็มีค่าอั่นรถไฟน่ะนะ อืม มื้อนี้เลาก็ซื้อแล้วก็อั่นมาแบ่งกันเดะบัดนี้นะซื้อแลมไปสองกิโลมื้อนี้ก็ได้โอ้ก็จักหยังเป็นหยังล่ะแต่ว่าก็ของแบบเก่าๆเดิมๆที่เลาแบบว่าเคยซื้อหั้นแหละ ออกจากร้านเนื้อแล้วบัดนี้ก็สิมาซื้ออั่นกะแล่มหรือว่าไอศกรีมเดะ มักหลายไอศกรีมของประเทศอิหร่านนี่นะเพิ่นว่ามันแซ่บว่าซั้น มาตอนนั้นก็มาย่างหาแหละเลาก็บ่ค่อยจื่อร้านเนาะ ก็ลงย่างๆมามื้อนี้ก็เลยพากันพ้อก็บังเอิญหั้นนะก็เลยได้ เลามานี่เลาซื้อคุปีเลยเดะเลาน่ะ อืม แต่ว่าเลาก็บ่ค่อย เอ่อ จื่อชื่อร้านปานใดหั้นนะ ซื้อเสร็จแล้วก็พากันนั่งรถไฟกลับมาบ้านเนาะ อันนี้ก็เป็นอั่นเครื่องเทศ โอ้ย เลาสิเฮ็ดเมนูแลมเคอรี่สู่กิน เมนูนี้น่ะ โอ้ยเฮ็ดยากขนาดทุกคนเอ้ย เตรียมเครื่องเทศนี่ โอ้ยจักหยังเป็นหยังล่ะ นั่นล่ะเลาก็เฮ็ดอาหารแลงสู่กินมื้อนี้ก็ได้ก็สไตล์คือเก่าหั้นล่ะ มื้อนี้ก็กินอั่นอบปลานิล เอออบปลานิลว่าซั้น โอ๊ยอบปลาแซลมอนซั้นดอก แล้วก็พวกผักพวกหยังไป